เป็นยัง
เออขึ้นละ
ระวังมือ เอามือเจ้าอ่ะ อ่ะเอายัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแม็กครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการต่อกาลักน้ำนะครับ นี่เป๊ะๆมาพี่ อ่ะมานี่ครับ ก็ถัง สองร้อยลิตรนะครับ ก็มี
เออ
ท่อให้เรียบร้อยนะครับ สองนิ้วนะครับหกขุนนะครับไอ้นี่ช่างแม็กก็เชื่อมเพิ่มนะครับนี่นี่ เป๊ะมาใกล้ๆ แต่กล้องจำเป็นอีกแล้วครับนี่ที่อำเภอสังคมนะครับ
ฮะ
บ้านปากโสมลำพูพานะครับจังหวัดหนองคายนะครับนี่ช่างแมวก็ทดลองนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อม ด้วยรถเชื่อมแล้วกลัวไม่อยู่นะครับ ก็ติดด้วย กาวอีพ็อกซี่อีกทีนึงครับ
อืมโอ้เราถ้าบริการบริการเขาได้อยู่
อ่ากาว อ่ากาวอีพ็อกซี่นะครับ ผสมหลอด เอ บี นะครับกันรั่วนะครับ อีกทีนึง ให้ดีต้องเชื่อมแก๊สนะครับโอเค ก็ขั้นตอนประมาณนี้ครับอุปกรณ์ แล้วก็มีกาวนะครับ มีรถกลมต่างๆนะครับ วาล์วนะครับ เทปพันเกลียวใบเลื่อย กุญแจไม่มีนะครับ ใช้มืออย่างเดียวครับ แม้ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรครับ ต่างจังหวัดไม่มีนะครับ ก็มีเนี่ยครับ เช็ควาล์ว หัวกะโหลกนะครับ ทองเหลืองนี่ไม่มีสปริงครับรุ่นนี้ จะเบานะครับ จะดูดน้ำขึ้นง่ายนะครับ ก็นี่ ใส่หนึ่งนิ้วนะครับ จะลดใส่หกหุ่นอีกทีนะครับ แล้วก็ ตัดเทปพันเกลียวหน่อยนะครับ จะต่อน้ำออกก่อนนะครับ พันเกลียวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับมายี่สิบห้ารอบโอเคครับ เปลี่ยนไว้นี้ ใช้มือหมุนเข้าไปนะครับ แป๊บอะไรไม่มีนะครับ ดูว่าแน่นหรือเปล่านะครับ ใช้ฝีมืออย่างเดียวนะครับ หมุนให้ตึงที่สุดนะครับ ครับ มีอยู่ว่ากันอีกทีนะครับนี่มันอยู่กัน ยี่สิบห้านะครับ สองนิ้วนะครับ ตัวนี้
มาแต่ทันทีได้เขาดอกกอง
นี่ก็ใช้
ใช่
ต่อตรงเกลียวนอกนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นท่อ ไล่อากาศครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับ มายี่สิบห้ารอบนะครับ มือหมุนเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีกุญแจนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ รั่วไม่รั่วว่ากันอีกทีครับ โอเค ก็ตัวนี้ เราต้องใส่ข้องอนะครับ งอเก้าสิบลงมานี่นะครับ ต่อแรงดันนะครับ สำหรับเม็ดไม่มีนะครับ ใช้คาดคะเนเอานะครับ ง่ายๆนะครับ ในเป๊ะบางนี้ ทากาวเลยนะครับ อ่ะ กาวใช้ฝีมือแล้วครับ ใช้มือ พอมีผ้าแห้งมาพอ ผ้าแห้งว่ามีนะ
มันนี่ละใบกล้วยนี่ละ
ฝีมือครับ
ใบกล้วยเลย
นิ้วชี้ครับ ทาตัวในก่อนนะครับ ทาตัวนอกอีกทีนะครับ ทุ่งทุ่งนะครับ
เปล่าถ่าแต่ไล่แต่น้ำบอกว่าใครกินระยะมากเลย
กดแต่น้ำรั่วดิ <laughs> แบบนี้ครับ อืม ทากาวด้านล่างนะครับ ข้างงอครับ ประมาณนะครับ วัดตัดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับประมาณเอานะครับ ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ งู มังกร ใช้พื้นบ้านพื้นบ้านเท่าที่หาซื้อได้นะครับ ได้เลยหนึ่งใบ
ลุงเลย
อืมครับ ลบผมหน่อยนะครับนี่เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ปึ๊ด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 นะครับ นี่ก็ทากาวเลยนะครับ ทาตัวในก่อนแล้วก็ทาตัวนอกนะครับ ก็ พี ซี สองนิ้วนะครับ ครับ ตัวนี้ต้องกลับด้าน ด้านนี้ท่านี้นะครับ กดลงนะครับ วาง ไม่ได้เก้าสิบ ประมาณนี้ครับ ลอยหน่อยไม่เป็นไรครับ โอเคอันนี้ก็ นี่ก็ตัดสวมนี่นะครับ ที่จะต่อ ท่อมานะครับ เผื่อไว้ยาวหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ตัดเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ มืดมืดแล้วนะครับ กลางวันไม่ไหวครับร้อนนะครับ ทากาวตัวในก่อนนะครับ ทาตัวนอก กดเข้าไปครับ ดันให้สุดเลยครับปื๊ด ทากาวตัวในนะครับ ก็งอ ทาใส่ต่อตรงเกลียวนอกเกลียวนอกนะครับสองนิ้วนะครับ ดันท่อเข้าไปนะครับ ดันให้สุดๆนะครับ ขาวรูดหน่อย จับมานิดนึง นี่เราก็ ต่อท่อนี้ยาวเลยนะครับ ทากาวไป พอปรับระดับเดี๋ยวพ่อ ตรงไหมเนี่ย
อะไร
อืม
ให้บ่ได้ก็บล็อกเขา
อืม
ออกนี่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้
อืม นะครับปิดนะครับ ต่อเนี่ย ต่อท่อกัน ติดนะครับ ฝังดินเข้าท่อนะครับ
ลูกมีต้น ลูกมีต้นกล้วยก็มีต้นบอนมาเฮ็ดใส่จ้ะ
เดี๋ยวเอาตัวท่อยาวกันดีกว่า ใส่ท่อยาวกันนะครับ พ่อเอาไม้มาต่อแถวๆนี้นะผมมีต่อท่ออีกตัวนึง
ไม่เยอะแบบนั้นบ้าง ไม่คือตัวนี้บ่
ต่อ ยาวนะครับ อืมตอกหลักอ่ะ
ไม่ต้องไปไกลเธอก็ได้ดอกมื่นก็เฮ็ด
อืม ท่อสองนิ้วนะครับ ดันเข้า ดันให้สุดนะครับ ดันไว้กัน
หืมที่เป็นกลัวอยู่ตรงนั้น
อืม นะโอเค โมอย่างนี้ผ่านไปได้
อืม
ผ่านไปนะตอนนี้ นี่มาใส่สามทาง ใส่ท่ออากาศนะครับ อ้าว ฝาปิดไม่มีอีกอะ อะไรวะ ให้ทำเป็นท่ออากาศนะครับ ไม่มีเขาใส่ที่หลังนะครับนี่ ต่อตรงไปก่อนนะครับ ต่อตรงท่อไปก่อน เลื่อยตรงนี้ออกก่อน มืดอะไรไป
บอยังเห็นอยู่
เลื่อยตรงนี้ก่อน ลืมซื้อฝาครอบ ครอบสองนิ้วมานะ ต่อตรงนี้กัน เอานี่ ฝาส่วนไปเนื้อ เอา เอา <laughs> หมดไปเลยเป้ <laughs> ลุยป่าลุยสวนไปแล้วครับ ท่อในกันนะครับ ท่อบ้านนอกจะเป็นแบบสวมแล้วนะครับ เพื่อใช้กับสวนได้ เอาละครับ
เออแต่ฮ้อนละฮ้อนละ
อืม
แต่ขอน้ำนี่บ้านนะ
อืม อืมสวมนี่กันครับ
มืออื่นเขาได้ต่อกันได้อีกบ่
อืม อ๋อมันท่อท่อน้อยไปเลย
เออต่อทางท่อน้ำเนี่ยอีกหลบน้ำนี่ดึงรู้ป่ะนะ ยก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 
นี่เป๊ะเราไปเรื่อยผมไว้เสร็จละ
อืม นี่
ต่อรถกลมนะครับ กลม เป็นสองนิ้วลงหกหุ่นนะครับ ตรงนี้ก่อน จะใส่ไอ้นั่นอากาศก็ไม่ลืมซื้อฝาครอบมา ใส่ตรงนี้ก่อน ทาด้านในก่อนนะครับ ใส่กระดาษด้านนอกนะครับ จากนาทีอะไรเป๊ะ เวลาขึ้นจะเท่าไหร่
สิบสาม
ฮะ
สามสิบสาม
สิบสามบอก สิบสามบอกก็หยุด
อืม